เห็ดเด้อค่ะ กำลังล้างเห็ด เห็ดระโงก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดปวก มีแต่เห็ดแซ่บๆ เลยค่ะเนี่ย กำลังล้าง
สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดกินแซ่บ
ๆ แกงเห็ดใส่น้ำนิดหน่อย
ใส่น้ำหน่อยๆ ครับ บ่ต้องใส่หลาย แกง
เจาะ เจาะ
ใส่หัวสิงไคลงไป ใส่พริกลงไป หอมบ่ต้องใส่ครับ หัวหอมบ่ต้องใส่ มันสิบ่แซ่บ นะ ใส่น้ำลงไปแล้ว นี่
เห็ด แซ่บ แกงบ่หมดหรอก เห็ดผึ้งหวาน
นะครับ อีสานบ้านเฮา บ้านสิงไคครับ พิกัดบ้านสิงไค เห็ดหลาย
แกงกินแซ่บ
ๆ หลายสู่ดงเหรอครับ ยามนี้ แล้วแต่ดงใดสิแซ่บบ่แซ่บครับ แซ่บอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าคนแกง ครับ กดไป
นี่แหละ
ใส่เห็ดลงไปแล้วครับ
เป็นตาแซ่บเดี๋ยว แซ่บ
ใส่ปลาแดกลงไปบาด
ปลาแดกหลาย แซ่บหลาย
แซ่บหลาย คือสิเค็มหลายเนาะ
แซ่บแล้ว ใส่ผงชูรสนะคะ รสนัว ใส่แล้ว ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย หอมคัก เป็นตาแซ่บคัก พี่เตี้ย เจ้าอ้วนแท้นะ
บ่ได้
มันแซ่บย้อนข่อยแกง บ่แม่นคนเก็บดอก
มันจะลดหุ่น โอ้ สมหอมเด้อ ใกล้สิได้กินไป
ไปแล้ว เรื่องหนา ใส่อีตู่นี่ก็สิ ใส่อีตู่นี่ก็ได้กินแล้ว โอ้ย หอมครับ มีแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดระโงก
บ่แซ่บมันดูไป
บ่แซ่บไปหาหมอเลยเด้อพี่เตี้ย ถ้าไม่อร่อยไปหาหมอเลย
ซิมมันก่อนเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว กินกัน ได้กินแล้วพี่เตี้ย บ่แซ่บไปหาหมอเลย
บ่ไหว
แสดงว่าแซ่บแม่นบ่ มึงได้เห็ดแซ่บ เห็ดระโงกกับเห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลย เห็ดหวาน
กินเห็ด แกงเห็ดกับข้าวเหนียวบัด เยี่ยมมาก เบา ลวกปาก ทั้งหวานทั้งแซ่บ
แซ่บย้อนคนแกงแม่นบ่
ขึ้นมาหน้าต้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ สิมากินเห็ด แกงเห็ดละโงกแล้วค่ะ แกงเองกินเอง ก็แซ่บคัก แซ่บอีหลี แซ่บคัก ผู้ใดแกงวะ แซ่บ ทั้งฮ้อนพร้อม แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนนะคะ แซ่บครับ สดน้ำ หวาน มีแต่เห็ดแซ่บๆ ค่ะ มื้อนี้เห็ดละโงก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดปวก กินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บคัก ปื๊ด อันนี้เห็ดผึ้งหวานเด้อค่ะเนี่ย ไม่ใช่เมืองดอก ปุ่น เห็ดผึ้งหวาน เห็ดละโงกก็มีค่ะ เห็ดละโงก ดอกใหญ่ๆ ก็มี แซ่บอีหลีนี่เห็ดปวก แซ่บค่ะ